สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่อำเภอองครักษ์นะครับจังหวัดนครนายกนะครับ ถนนที่ท่านเห็นตรงนี้ก็คือถนนที่มุ่งตรงมาจากอำเภอองครักษ์นะครับผมจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอบ้านนาผ่านอำเภอบ้านนานะครับแล้วก็ตรงไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับผมถนนตรงนี้กำลังจะถูกพัฒนาเป็น4 เลนนะครับเป็นถนนเศรษฐกิจใหม่จากจังหวัดนครนายกถึงจังหวัดสระบุรีนะครับผมที่ที่ท่านเห็นตรงนี้ก็คือดินที่กำลังถูกเตรียมเพื่อที่จะทำเป็นถนน4 เลนนะครับผม และที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ธงแดงที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นที่ของเรานะครับ ทั้งหมด4 ไร่นะครับ แบ่งเป็น2แปลงนะครับ หน้ากว้างของแต่ละแปลงอยู่ที่40 เมตรนะครับส่วนความลึกอยู่ที่80 เมตรนะครับผมที่ตรงนี้เราจะแบ่งแปลงขายนะครับผม สำคัญที่สุดเลยนะครับที่ตรงนี้เองเป็นที่ที่ติดถนน4เลนนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมขอแนะนำและก็ขอเชิญชวนให้ท่านแวะเข้ามาดูนะครับเพราะว่าเป็นที่เศรษฐกิจใหม่ของจังหวัดนครนายกนะครับถนนนี้กำลังจะถูกสร้างเป็นถนน4เลนนะครับผมจะเห็นได้ว่าตรงที่ผมยืนแล้วก็ตรงที่กล้องถ่ายไปเป็นรถวิ่งนะครับผมวิ่งจากนครนายกตรงไปที่อำเภอบ้านนาแล้วก็ทะลุจังหวัดสระบุรีนะครับผม ที่ตรงนี้เองเป็นที่ที่เหมาะมากๆครับสำหรับในการทำธุรกิจนะครับเพราะว่าเป็นที่ที่ติดถนนจริงๆนะครับผม อาจจะมีแค่คลองคูคอนะคลองนะครับที่อยู่ด้านหน้าของถนนนะครับท่านทำสะพานเข้ามาก็เข้ามาถึงตัว ที่ได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครับว่าโครงการจะมีการทำเป็นขุดคลองข้างถนนหรือว่าเป็นการถมดินนะครับแต่อย่างไรก็ตามที่ตรงนี้สวยมากๆเลยนะครับผมท่านจะเห็นว่าที่ตรงนี้เองเดิมทีเคยมีการ เป็นโครงการจัดสรรก่อนหน้านะครับผมแต่ตอนนี้เองเนี่ยเรากำลังจะพัฒนานะครับแบ่งแปลงให้ขนาดของแปลงมีขนาดเล็กลงนะครับเพื่อที่ว่าทุกๆท่านจะได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมยังไงติดต่อเรามานะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ติดต่อของทางเซลล์ของผมไว้อยู่ที่ท้ายของคลิปนะครับผมแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาดูที่นะครับเพราะผมเชื่อว่า ถ้าท่านมาดูท่านต้องชอบอย่างที่ผมชอบแน่นอนนะครับยังไงขอให้ดูบรรยากาศของที่อีกครั้งนะครับผมถ้าผม ชี้ไปทางขวามือตรงนี้นะครับธงแดงตรงนี้นะครับยาวไปจนสุด เสาไฟฟ้าตรงท้ายแปลงนะครับผม อันนี้คือ จำนวนทั้งหมดนะครับผม2 ไร่นะครับผมแล้วก็จากธงแดงตรงมุมนี้ไปจนถึงมุมนู้นนะครับอีก2 ไร่นะครับผม ที่ดินพัฒนาทำเลอนาคตในเชิงธุรกิจนี้นะครับหาไม่ได้ง่ายเลยนะครับผมแล้วก็ เป็นที่ที่สวยมากๆอีกที่หนึ่งนะครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับยังไงเองติดตามผมนะครับแล้วผมจะนำเสนอที่ดินสวยๆแบบนี้อีกครั้งนะครับผม เดี๋ยวยังไง ผมขออนุญาต แล้วก็จะติดตามผมใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ